สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่สนามบินดอนเมืองกันนะคะ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่บนรถแท็กซี่นั่นเองค่ะ ถึงแล้วค่ะ อาคารสำนักงานท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะ เรากำลังจะต้องไปที่อาคาร 2 ค่ะ ก็คืออาคาร 2 เนี่ยจะเป็นอาคารผู้โดยสารภายในประเทศนะคะ เรารีบลงจากแท็กซี่นะคะ เดินมุ่งหน้าตรงไปเลยค่ะ เราก็ตรงไปที่ทางเข้าหมายเลข 9 นะคะอ๋อทางเข้าหมายเลข 9 เดินไปอีกนิดนึงค่ะ เป็นทางเข้าหมายเลข 10 ค่ะ เดินเข้ามาเลยค่ะ เมื่อเราเดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจอกับนี่เลยค่ะ ผู้โดยสารขาออกภายในประเทศให้เข้าทางนั้นนะคะ ทางขวามือก็คือให้เดินตรงไปทางขวามือ ทางซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นที่เช็คอินค่ะ ถ้าเราเช็คอินมาจากทางโทรศัพท์แล้ว ก็คือเราก็ไม่ต้องเข้าเคาน์เตอร์นี้นะคะ เมื่อเราเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องเตรียมเข้าสู่จุดของการตรวจสัมภาระค่ะ ซึ่งก่อนเข้าจุดตรวจนะคะ เราต้องเตรียม boarding pass กับบัตรประชาชนค่ะ เสร็จแล้วเราถึงจะเข้ามาถึงจุดนี้ได้นะคะ เดินตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะ ตามหา gate ของตัวเองตามที่ boarding pass ได้กำหนดเอาไว้นะคะ อย่างเช่นตอนนี้ค่ะ เรากำลังเดินตามไปหา gate 54 ค่ะ แล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆ มีป้ายบอกตลอดทางเลยนะคะ เดินตรงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ผ่านบันได แล้วก็จะเห็นวิวนี้ค่ะ สวยงามมาก slow life สุดๆ เดินไปเรื่อยๆค่ะ
นัยตา
หลังจากที่เราเข้ามาในสนามบินนะคะ เราก็ผ่าน
กรุณาติดต่อเคาน์เตอร์ตรวจบัตรโดยสารหมายเลข 14
เข้ามาถึง gate แล้วค่ะ gate ของเราคือ gate ที่ 54 นะคะ ก็ตรงไปเรื่อยๆ
เราแวะดูตารางเวลากันสักนิดนึงนะคะ เผื่อความผิดพลาด แล้วก็เดินตรงมาเลยค่ะ ข้างในมีอาหารขายนะคะ มีที่สำหรับเด็กเล่นได้ด้วย แล้วก็มีที่นั่งรอเยอะมาก เดินเข้ามาก็จะเจอมีวิวนี้นะคะ อยู่หน้าห้องข้างๆห้องน้ำค่ะ นี่ไงเกต 54 ของเรากับเครื่องบิน วิวสวยมากเลยค่ะ มีหลายลำเลยนะคะ เครื่องบิน นี่เลยค่ะ ลำนี้เลยค่ะที่เรากำลังจะขึ้น ซึ่งสายการบินนี้นะคะ เป็นสายการบิน Air Asia Flight FD3148 ค่ะ จากสนามบินดอนเมืองนะคะ ไปที่สนามบินชุมพรค่ะ โดยเครื่องบินลำที่เราจะขึ้นนี้นะคะ เป็นเครื่องบิน Airbus A320-216 ค่ะ ขึ้นมาในเครื่องบินเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมตัวเหินฟ้าแล้วนะคะเนี่ย วิวสวยมากๆเลยนะคะ ขึ้นมาข้างบนฟ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งเรานะคะออกจากสนามบินนะคะ เวลา 7:25 น.ค่ะ แล้วเราจะถึงสนามบินชุมพรภายในเวลา 8:35 น.ค่ะ ใช้เวลาไปทั้งสิ้น 1 ชั่วโมงกับอีก 10 นาทีนะคะ เร็วมากๆเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะสนามบินชุมพร ต้องระวังเดินอย่างระวังนะคะ อย่าสะดุดเด็ดขาด ค่อยๆเดินค่ะ อากาศปลอดโปร่งนะคะวันนี้ bye bye Airbus A320 ของเรา น้องลำใหญ่มากค่ะ และแล้วเราก็เดินทางถึงชุมพรแล้วนะคะ bye bye ทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดี